แนวทางแผนเทรดคู่สกุลเงินของ อี ยู อ่าสกุลเงิน อี ยู เนี่ยเรามองว่าตลาดเนี่ยมีแรงขายเข้ามาคุมตลาด ดังนั้นวันนี้เราจึงจะเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว อี ยู ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนว ต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกเนี่ยจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดหกห้าเก้า โซนแนวต้านที่สองเนี่ยจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์สาม โซนแนวต้านที่สามนั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ดหกหก กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเนี่ยเราจะรอสัญญาณให้เข้ามาทดสอบแถวโซนแนวต้านที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell เราจะ sell กลับลงมาเนี่ยและเราจะมาเก็บ ที พี ที่โซนราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดสามแปดสี่ ระวาง Stop Loss ไว้ที่ แนวเอ่อแนวต้านราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดแปดสี่หก อ่ะชุดนี้ก็จะเป็นการเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ EURUSD